นายคำเลยมาดูเตอร์ด้วย
เอ อ
เครื่องบิดนายคำเลยมาดูตัว
แล้วป้าแตมไปทั้งหมดแล้วละถ่ายแม่เลย
มื้อเช้าดูไม่ได้ค่อยๆเอาเฮือเจ้าที่เจ้าทางก่อน
แล้วเอาเครื่องบิดมาคำเลยมาดู
หายค่อยนะ เอาเอ้เลยจะไปได้นี่นะ
แต่เงินมันเป็นแห้งมันเป็นคนปลา
เอากระเป๋าละว่าลูกละกระเป๋ามา ที่กัดอยู่หน้ากุฎเฮค่ะ
มีได้เบาของลูลานั่น
โอ้เฮากับเรื่อยๆแบบ
บูบู
เลย
โอ้ไปเรื่อยๆไปรู้ละเออ
มีได้เบาของลูลาไปเรื่อยๆ
ฟังนะ
ไปเรื่อยๆนุ่มไปเก็บนะพ่อแต้มนุ่มนะ
โอ้ยแง่มันแง่โหมันนะ โอ้
โอ้
มันนะโหมันนะมันไปไม่ได้
ย
<laughs> คือลมเลยฮะ
ว่าหนังเหนียวแท้
โอ้ตาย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 
ได้คนคาคน
ตายแล้วความก็ตายแค่เดียวละ
คา
น้องนี้จะได้เยอะไหมนะ FC รอชมกันนะฮะ
เจ้าให้จอยให้ตุย
วางลูลาเบา
เอ็เลยบ่รู้ละ
ได้มา
นี่ลูลาเบา
FC มาดู
โอ
น้องน้้อยๆปลาเยอะ
น้องสามีกะสามีละ วันนี้มันค่อยเพื่อนแม่เขาพี่ไม่ได้
ผมเละมาแล้วฮะ FC เละแล้ว
นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วปลาเยอะแยะเลยดูดูดูมีแต่ปลาทั้งนั้น
เรื่อง
โอ้ อุบัติเหตุเนาะ
ของจะรู้
มันคือเลิกแค่หือพ่อมึง
โอ้เสียดายแท้
งานเดี๋ยวว่างาน
โอ
เอาเครื่องมาดูถ้ามันแห้งสุดแล้วมันแล้วแม่
้ย
ได้ปลาข้อลง
พ่อลาพ่อลาพ่อลามือยังดูเถอะ
อันไม่รู้ละอันนั้นน่ะอันหูเย็นก็เต็มแล้วนะ
นี่พ่อแต่มา
ครับ
เห็นมัน
สด
ก็เต็มว่าหูเย็นได้อันนั้นน่ะ
มาป้าเอามากระมัง ปลาอยู่พี่
รถเต้นนี่โห
มาไหนตั้น
ยกแข้งไปไม่ได้
เย็นที่
มึงได้ยินบ่
เออ
เห็นหู เห็นไหม
มันลอยออกมา
ไอ้นี่เย็นแต่ว่าหลงเฮียแล้ว
เอาบ่ตั้นมึงได้ยินโหลบ่
เออคุณดึงไป
ส่วนหน้ามึงคือเดี๋ยวแง่เนาะ
ขวานไข่มาส่ง พี่วะ
โอ้
ลอย
โอ้
ลอยเอาหนีแล้ว
ย เสียใจเด้
มันได้เย็นโหลแม่เอามา
นี่ว่าดึงเย็นก็ได้นะพี่เราเย็น
ขนาดเสื้อตุ้มกุ้งซื้อเองได้เหยียดนะ
เอาเฮ่บ่
พี่เรา
อ้าวยายไม่ได้ยิน
นี่อะไรไม่เคย ตายเย็นไปเฮ้เรา
ตัวโลมาเคยจะได้ละ
ลงแล้วดึงหุ่น
เดี๋ยวพ่อแต่มาเอาอื่นนะ โบราณพ่อมากับกลุ่มโบราณเลยนะเจงหอยเจงเย็น
นี่นะฮะ FC
เอ้ย FC
โอ
ปลาคอโอ้ยเสียดายแท้ตัว
้
FC
ลงโอ้ยจะหายแท้
เอาลงหรอวะรู้แล้วคือมีแบบตะถังจกนี่
เสียดายแท้
มันต้องธรรมชาติแบบนี้นะจับ
จ้าจ้าจ้า
ปลาข้อลงไม่เสียดายแท้
ผ่านผ่านผ่าน
อันนี้นะมันเป็นหอนไม้เบื่อ
สองโตลงมาตะนีน่ะโอ้ยจะหายแท้
อันนี้หอนไม้เนี่ยมาลงบ่มะเขือ
นี่เด้อมา
มันมาเอง
ปลาข้อก็มีนะลูกนะเนาะ
ตัวไอ้หนึ่งมีท่านได้เอาเบื่อเถียงได้อยู่
มาหนานาประเด็นนะนะ
ปลาข้อก็มีนะครับ
ก็เลยว่าเบื่อเถียงได้
FC แม่ก็มักซ่อนนี่
เอาก็ลมใช่ไหม
แม่ก็มักซ่อนรู้ละบัดแม่ไปซ่อนเด็กไปถ่าย
ทุบเปลือกเอ้ย
FC ซะแม่ด้วยซะแม่ไปซ่อนเด็กอยู่
เอาคือแค่ได้ลง YouTube ได้เลย
ว้ายข้าจะดังจังวะ
ดังย้อนปานตรงนี้บ่เคย
เออ แจ้งเกิด
โอ้ยดีแท้อยู่
เอาแจ้งเกิดมันเมื่อกี้
มีเฮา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 
เอ๊ะเริ่มจะได้ปลาข้อสองตัวลงๆนั่นน่ะ
น่าเอ้ย
น้ำแห้ง
นี่เนี่ยมันยังกำเอา
เจ้า
กันนะบอกกันไม่เยอะดอกเพราะว่าตะเฮินกันนี่อืดป่านะ
คือหน้าเหมือนปลาดุกอ่ะ โอ้โอ้โอ้ตาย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 ไปดิเอ้ย มันหลบมือ
นี่มันเสียดายเสือกเหวาแล้วมันเย็บแล้วเขาจับพอมันได้เหวาแล้ว
เหยียดเฮ่บ่
มีปลาข้อไหม
โอ้ย
เสียดายเด้
จับไปได้เนาะ เอาจะเงงเลยเอา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยานเถอะ
เฉยเฉยบรรลุละ
ย่านหนูกับปลาจะไม่ซื้อ
โอ้มันจอดติดแต่สั่งซะเด้อปลาคิงนะนอนเอา มันล่ม
ระวังปลากระแยงนะลูก
นะ
ตายไปทั่ว ว่ายูทูบเบอร์ว่าระวังปลากระแยงเลย
ตัวกระเยี่ยมซื้อ
ใช่ปัญหา
คนนี้แล้วยามมานะมาร้องกันยามมาเนาะ
คนน่ะดังช่วยไม่ได้
ปลากระแยงมันบ่เอาดัง
กันกระดังนอนลุนี่แหละมื้อนี้
มาฮอกกะมอ
แห้งมันแฮมผ่านไฟไปได้
ร้อยอย่างเดียว ก็เหลือกันนั่นแหละติดอันนี้
มันเย็นพุ่นแล้วมันเสาพุ่นล่ะ
โอ้ไม่ได้อ้ำ
อย่าท้อมืออย่างตู้อีเท้า เพราะล่าสุดค่อยก็คำหนาวแล้วเด้
มีคนมาลงเด้อบ่อื่นนะ เรียกคนมาลงหนูเด้อบ่อื่นนะ
บัวยมีเพื่อมาหลองเด้อ
มันเหลือก็เหลือ น้ำมัน
นอนเฝ้านาป่านนี้
ไปแล้วแม่สติกูจะละมา
สูดมาเฝ้า น้องเก็บไว้น้องเก็บไว
ไอ้เผือจังที่ทีน่ะ
้ เดี๋ยว
อันหมอปู่ที่ทีไอ้เผือโตแต่มันเฮือนแล้วว่าไม่ได้กินปลาแล้วหมู่พวกมาหลายคนนี้ลูกหลานมาหลาย
ยังอยู่เรื่อย
โอ้ยถ้าได้ปลาข้อลงแล้วปลาซอนได้นะบอส
นี่ก็เท่านั้น
เครื่องมันทั้งอ่อนอยู่ครับ
มีบอกว่าโตดน่ะแม่
เนาะ ตูดเฮาน่ะตีเฮ้ย
ถ้ามันติดได้แล้วว่าโตด
เอาติดลองหมดเด้อ
ไม่ได้ปลาให้
ปลาไม่น้อยนะ
ปลา
หมู่พวก
เครื่อง
คือไทย
กิน
น้ำ
ต้านคือถ่ายรูปบ่ได้เฮา
ห่วยเดินมาแค่นี้
ตายได้รูปเป็นซุปเปอร์
ไม่ได้สายต่อ
กันนะว่าข้าสิมาดังย้อนรู้
ซุปเปอร์เนาะ โอ้ยเขาว่าเฮาซอรี่บ่เฮ้ยเนาะคาดดัง
ละเขาเห็นเบิดประเทศนี่บอก
เห็นเบิดประเทศผู้เหลียว
ทั่วโลก
ว้ายแม่ถ้าเรามาดังก่อน
ว้าย โอ้ตายตายตายคือจะมาดังซ้ำเต้าตลอด
เบื้องนอกเปิดเบื้องเขาก็เห็น
โอ้ย เออกระยากระยากระยา
เอา กันนะมักโทรศัพท์กันยามกันกินเพื่อกันเยอะเรื่องโทรศัพท์
เนาะ ถ่ายรู้นะถ่ายถ่ายถ่าย
ก็ระดังแต่เราว่ามีหลักอายคนมาเพิ่นที่หนองที่จมอย่าไป
มีแล้วชีวิตบ้านนาเนาะ
เอา เฮากับมันไหมเขามันไหม
เอามาซ้อนเลยฮะ
ค่ะ
ลงหนองที่จมก็แซ่บอยู่มีหลักอายคน
ละท่านเถอะแม่มาดูตะนาแม่โทรมาเด้อ
อ่าฮะ
มาเลยมาเลย
บายแม่เอาปากข้อกำที่ภาษาแม่นะแม่นะบุ๊
โอ้ย เดี๋ยวพญาตู้ขึ้นไม่ได้ตอดนี่เลยมันลม
ท่านแม่ดูดนี่แม่โทรมาไทยแม่
มันลม ตายขาดละหั่งน้ำลุที่เฮากะ
ตายข้าละมาบูย้อนรู้เนาะกูเนาะ
ต้องได้ข้าว
โอ้ตายขึ้นไม่ได้อีหลีได้เปื้อ
ข้าละมาดังข้าละมาดัง มันละเกินมาซะนี้นะคนเห็นเนาะลูก
ว้ายเบิดทั่วโลกเขาว่าเอา
นี่แล้วลูกเป็นเพลินมันก็บูไปน้ำลูกนี่แล้วเฮา
เบิกเลยกันขึ้นนะ เนี่ยเขามีขึ้นนะมัน โอ้โอ้ มันคืองาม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 จังสิเต้
โอ้ย
ตึงนาลีเว้ย
โอ้ปลาข้อสองโสนี่ย่างแล้วจะอยู่ก็หนองอีก
ได้ตัวนี้นะตัวนี้นะอันนั้นไปกันเลยนี่นะ
เฮ้ยเท่ายันตีทำมันได้
เขาได้ข้อหลงเขามีขึ้นเหลตูดกัน
กันขึ้นกันไม่ลงเด้อ กันเราไปอาบน้ำกันละสวยเด้อ
กันขึ้นบานี้มีลงเด้อละบ่เฮอเด้อ
มันนี้ลาถ่ายซุปเปอร์นี่กันสวยนะกันนี้กันเราไปขึ้นหนองน้ำเด้อ
ตานปลาโหสังก็ไม่เอาด้วยนะ
มันนี่เขาไปถ่าย
ละมาปลาโหสังด้วยนะ
อยู่เทงนานี่กันงามกันมีลงเด้อ
ไปถ่ายสวนพาโดลาวันนี้เด้อ
ถ่ายแล้ว
อีกตัวนึงนี่ แม่มีลงอีได้บัดนี้หนาวตายนี่
โอ้ ตายดับนี่
โอ้ยตายแล้วเลยมันหนาวด้วย
อาบน้ำเราวันนี้ เจ้าตากเลยเด้อมันมี
เศร้าเลยเด้อพ่อมึงเอ้ยเศร้าเลยเด้อ
ติดไม่ได้ลงไม่ได้โอ้ยนะปลาข้อไปละ ฉันบอกแล้ว
เดี๋ยวเอาไหม
มีอะไรสำคัญเย็นนะมันสองตัวบักใหญ่ไปเลย
สองตัวยังอยู่เด้อ
กันซ่อนทหารน่ะได้ตัวหนึ่งเลยขอคนมีคุณแหลมมันนี่เหลือสองบัที่ตัวลงๆน่ะ
ได้มื้อนี้กับ
ขึ้นมาละใจ
จริงนะไรเว้ย มีลงอีเด้อบาดนี้เขาได้ขึ้นนี่นะ
ลงเลย โอ้ตาย
โอ้ยตายตาย มึงมันจังง่ายจังง่ายหรือปลานะ เออเอาเออไม่เต็มเลยนะ
งาบกูละไปเอามืองาบๆนี่ล่ะ
ตายเผือ มีซ่อนอ่ำบ่
ปลาสะเงงก็หลายหลายเนาะ
งาบเลยกูจะเอามืองาบๆเงียบๆนี่ล่ะ
กันขึ้นบาดนี้มีลงเด้อ
บ๊ายบาย
บายบายเด้อบาดนี้
จะขึ้นแล้วเด้อ
ขึ้นมาขึ้นมาเป็นยังไงขึ้นมา
มีบนซ้อนรถ
ว่ามีแล้วมันยังถือป่าอยู่เนาะ
คือบนซ้อนรถ
แค่เรา
มาแม่ต้านมึงโอ้ยไปอาบน้ำเอาไปดิใส่ชุดใหม่ก่อน ไปถ่ายซูเปอร์ซูเปอร์ไป
โอ้ตายปลาข้อสองตัวนี่แฮะ
ให้รู้นั่น มันยังก็ได้มือนี่นะ
ละ วันนี้ก็ลักไปถ่ายให้แม่ตาเถนให้แม่งาม
ไปถ่ายสุเมธเป็นชุดแล้วไปดินะ สุเมธเป็นชุดมันงามเลย
แม่ แม่คือการ์ตูนนี่ล่ะ
มาถ่ายตอนขี้ตุ่มมันก็ขี้หายเลยทุกคนเนาะ
นี่งามคือเก่า
เนาะ เอาเอธรรมชาติเลยนะขึ้นมาเชียว ขันโรกูไปเบิด ขึ้นมา
โอ้กูจะได้แท้กูจะได้ปลาข้อแท้
ต้นน้อยมันมาลงไม่ได้เด้อมันบังคับ
แล้วไปเสียดายเพื่อมือเก่าอี
ต้นน้อยลงไม่ได้นี่นะมันลุกกันเนี่ย
มันติดไม่ได้ จะเครื่องคิดที
เขาพอแล้วเขาบอกน่ะซ้ำไม่พอแล้ว
เครื่องคิดที
เออพอแล้ว
โอ้มันไม่รู้เอา
น้องเกลียดตัวไอ้พี่ดม
นี่เก็บไปก็พอเต็มให้ละ
ปลาก็ไม่ได้
เอาน้ำเบอร์ไป
นี่นะ ปลาเอาไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้
อาบน้ำไปนี่นะ เออข้าพอแล้วเด้อเบอร์เด้อ
เก็บให้ตัวนะตัวมาน้ำหลังกัน
เก็บไปได้
เอาขึ้นไป
ให้มันสั่น
ขี่ไม่เป็นนอนก็รอบมือซะแล้วเนาะ
นี่เป็น
โอเคฮะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามากดติดตาม
นั่นโอ้ลั่นโอ้ย
จ้า
กดไลค์กด
เนี่ยดัง
ข้อตาหลง
แชร์
ลงแท้
เลย
กด subscribe กับช่องทัพภู Channel นะครับก็
มีกันจะหายปากข้อตรงลงกันเยอะลีลาถ่ายเถอะโอ้ย
เอาเบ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 า
น้องนี้ก็ยังไม่แห้งนะ FC เพราะว่าเครื่องมันเสียก่อนนะฮะ FC
จ้า
นั่นเห็นว่า
น้ำมันมันหมด
น้ำมันมันหมดนะฮะ FC
ได้ปากข้อลงลงบักซ้อนได้แท้
ต้านต้าน
น้องนี้ยังไม่แห้ง
ปลาก็ได้เยอะอยู่นะฮะ
ต้านออกไป
FC เนาะ
ไปเยอะๆเออเบาดูนะเบามึงมาหา
นะครับ โอเคนะฮะ
ปลายังเต็ม
กูไม่เซล
ขอบคุณมากครับขออนุญาตลงคลิปครับผม
หนองอยู่บ่นึงละ
เร็ว
ลุยอย่างเละเทะนะครับ FC
เออเละเทะแล้วมันขี้ตม
จะได้แท้โอ้
หายลูกลูกกันลงคลิปเลย